ตอนไปน่ะสวย ตอนมาน่ะเฮ็ดเอเล่อยู่จักอีหยัง
คัดสู้เพิ่นนั่นนะ
เกือบคัดสู้ก็เป็นฉิมเลยนะ แบบว่า
ซักแล้วบ่คัดสู้นะ
จักปฏิใส่
ว่ามื้อ
อะก็ใส่มาฮอดเฮือน ผมก็สิฮู้นำโตก็อยู่เฮือนโตพู้นแหละ
มึงสิไปถิ่มใส่
ใส่มา ใส่มือฮอดเฮือนอยู่ ก็สิถิ่มแถวเฮือนหั้นแหล้ว บ่ค่อยใส่ดอก
เขาวนอยู่แค่นี้
เบิ่ง
ฉันเอือบช่างมัน
ปิ้งเป็ดอีกแล้ว ปิ้งเป็ดอีกแล้วพี่น้อง
อุ่นอวยแค่นี้บ่ได้เมื่อยจักเทื่อ มันน่ะสิเข้านอน
มากินข้าวจนอิ่มจังได้เมือ เพิ่นสิฮอดเฮือนแล้วโทรนำ เขายังนั่งวากๆ อยู่นี่ ก็เลยเอิ้นมากินข้าว
ตกใจ
แต่อยากหัว อยากหัวแฮงอีหลี
ขี่รถจากเฮือนไอ้แก้วเมือแล้วมันล่มอีกแล้วบ่ บ่าวเสือโทรมา
มันมืด
ตกใจแต่ว่า
บ่เห็นหุ่ง แมงไม้ผัดเข้าตา พอดีอันคู่อัน
รถอันนี้นะมันตาบ่หุ่ง คือรถนี่โอแต่มันบ่ได้ตา
เป็นจังใดบ่าวเสือวะ
คานเนาะ
รถมาใหม่ๆ
เป็นจังใด
เป็นจังใด ตายยากก็ตายแล้วเทื่อแล้ว ขึ้นมาคือเก่า แต่บ่ลืมสัญชาติสันดานกระเทย
ว่ามันลงอันนี้ของอยู่มัน
ก็เลยถิ่มลงน้ำคลองวานนี่แล้วเลยนะ
อยากหัวอีหลีเมื่อวานนี่
เรียกว่าม่วนแท้ๆ บ่ สรุปเบิดเท่าใดคะ
เฮ้ย
ฮะ มานับเบิ่งเงินน่ะลูก
กับสวัสดีเด้อพี่น้อง
เมือบอกเท่าไหร่
อะไร
ตกลงวงเขาเมือบอก
เขาสิเมือยังพวกมึงและชวนหมู่เมือ
ไม่บอก
มึงหาละดีใจหุ้มรถมันชวนเมือเนาะ
เฮือก็บ่ทันได้อันฮู้ไผชนะไผแพ้ เขาว่าเฮือหลงมาเมื่อวาน
เว้าก็เว้ามื้อวานนี่ไปเบิ่งบุญส่งเฮือแต่บ่ได้เบิ่งเฮือ ไปแก็บเขาอยู่หม่องหั่น หน้าฮ้านน่ะก็จบเลยบัดนี้ บ่ได้เบิ่งจักเฮือทั้งผู้ใดเป็นผู้ใดทั้งจังหวัดใด เฮือชิงชนะเลิศหยังก็บ่ได้ฮู้
บ่ฮู้นะ
ไปแอ่นแอ่นอยู่ฮะ ค่าเฮือกับค่ารถ
ค่ารถกับค่ามึงจ่าย
ข้อยน่ะจ่ายแต่ค่าอันปี้อันผู้ละ 50 พันนะ
บัด
นั่น
ข้อยนะค่าเฮือ
เฮือนั่น ไปกลับ 74
แล้วก็ค่ารถ ค่ารถตอนกลับมาน่ะข้อยจ่าย
สูก็รวมกันสองผัวเมียชุนั้น
แล้วมึงได้จ่ายยังไง
บ่ได้จ่ายหยัง
เพิ่นน่ะบ่ได้จ่ายหยัง
จ่ายแต่ในที่แตกนะ 240 เท่านั้น
มีเครื่องมาขายบัดนี้
24 24 กับ 28
มาขายหยังอีกล่ะ
28 กับ
ขายหยัง
ขายทุกอย่าง
มีครบ
เจ๊ดอกไม้
48
เจ๊ดอกไม้มาขายของอีกแล้วพี่น้อง
โอ้ย ซ้ำมันสิเอามาขาย โอ้ย นางเป็นคนดีก็ด้อได้ เป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนผู้
ขนมหยัง
เอากินขนมจีนได้ไผจ่าย
เอ้ย อย่ามาลาจ่าย
ขนมจีนไผเป็นคนจ่าย
ก็เอามา
แม่เสี่ยวบ่จ่าย
เอ้ย อย่ามาลาจ่าย
ก็มาคิดมาหารกันดู บวกลบคูณหารออก
40 ของข่อยน่ะรวมแล้วนะ 600 เพราะว่าค่าเฮือไปกับ 24 มา
ค่ารถก็คนละ 20 บาทเอง
ค่ารถ
ก็แปะ
30 ไปนะ
80 ตอนมาน่ะข่อยจ่ายนะ สี่คน
มาเคลียร์กัน
บัตรค่ามาเพิ่นก็ถือ
การใช้ตรง
บัตรค่าไปผัด 30 บัตรมาผัด 20 บาท
จักและรถคนละคันมั้ง
จะไปแล้วเด้
ก็ 608
รถหายเขาว่าบ่อยากเมือกะยาเขาว่า
680 บาท ของเธอเด้ เธอซื้อหยังมา
โอ้ย ใส่หน่อยเถอะเอ้ย
สิย่างเป็ดพี่น้อง เอื้อยเพิ่นเลี้ยงเป็ด
มันหน่อยโพด
แผนกตำคนสิไทยมาลา
คืออีหลีเนาะ คือผัวกับเมียน่ะมาซอยกัน ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
เจ้าบ่ฮู้อีหยังว่าคือ
คือแท้เด้
ผัวเก่า
อดีต
มันก็มีเมียน้อย
โอ้ย อย่า อย่า
แต่ครัวเป็ดกับครัวแล้วก็บ่แล้วจักเทื่อ
เออ บ่แล้วจักเทื่ออยู่ เพิ่นก็คอยเฮ็ดอยู่หั่นแหละ
รื้อฟื้นความหลัง
รื้อฟื้นความหลัง
เออ งุมเท้างุมเท้าอยู่
งุมเท้างุมเท้าอยู่หั่นแหละ
ไอ้เฒ่าไปใส่หม้อ
ไม่แน่นางอาจจะได้จากกันไป หัวใจไม่ต้องอาลัยหา
ไปใส่
นางสิไปกรุงเทพฯ เลยเฮ้ย นางสิไปขายพรมแดงคือเก่า
พรมดำ
โอ้ย พรมดำ
ยังขายได้อยู่บ่รุ่นนี้นะ
ได้
มันเกษียณแล้วบ่
ขายพวกสัปเหร่อเขาซื้ออยู่ได้น้อย
เอาพ่อเสี่ยวไว้เป็นตัวประกัน
นี่ว่ามึงเคยไปขายก่อน
มานะ จักสิมาถามการเลี้ยงหมูนำบ่าวแป๊บเด้อพี่น้องเอ้ย ว่าเฮ็ดแนวใดแนวใดแนวใด
สรุปสิไปกรุงเทพฯ หรือสิไปขายพรมดำบ่ หรือว่าแนวใด
แป๊บแหละ อันนั้นชาวบ้านฝากมาเด้อ
มันสิใส่กระดอกกระเดียวะ เอา เอาเฮ้ย เอา
จักโตนี่แม่เสี่ยวเป็ดนะ เป็ดสามตัวพี่น้อง
7 โล 4
บ่าวแป๊บกับน้าสาวข่อยครัว 7 โล 4 ของเจ้าเอง
เป็ดสวรรค์
โอ้ เป็ดสวรรค์ เป็ดสวรรค์สามตัวพี่น้อง ทั้งย่างแล้วก็ต้มนำแม่นบ่
อ่ะ เท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ จบคลิปไว้ก่อน
มันสุกแล้วบ่อันนี้นะ
เจี๊ยบเคยเท่านี่
มันสุกแล้วเหรอ
เอามาซิม
เออ ข้อยสิเอาเมือไว้ให้พนักงานจัก
ทำตาหวาน
อันนี้คือของพี่อ้น
กราบสบายดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาปิกนิก
อุดหนุนสาววันและซื้อให้เจสีจังคุณละพี่น้อง ขอบคุณ
ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ ขอบคุณหลายๆ เนาะครับเนาะ
เจ้าสิเอาอิหยังซะ ข้อยสิเอาเมือให้พนักงาน
ย่างใหม่ก่อนพี่น้อง อุ่นใหม่ก่อน คักบ่เจ้าว่า เจ้าว่าคักบ่ ให้แม่เสี่ยวมาล่าลองดู
เออ นี่ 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 ขาเสือกนี่ นี่ นี่ โอ้ ทบสิกบซื่อ
บ่ฮ้อนได้แม่เสี่ยว เอาใส่ตัดหญ้าให้ลูกเจ้า ใส่เลี้ยงงัว ใส่เลี้ยงลูกเจ้านั่น
เหม็นถึงๆ เลย
เหม็นอันนี้ก็ได้
คือสาวเวียดนี่ คือสาวเวียดนี่
ใส่ไปเกี่ยวข้าวเนาะ มันก็บ่ฮ้อน
บ่ฮ้อน
กันโคนยอดเลยเนาะ
กันโคนได้เนาะ แม่นแม่น
ที่ก็ใส่อยู่ใน
ไปก็สิมาเบิ่งหมูเบิ่งหมากันก่อนไป
มาเลยบ่บ่าวแป๊บ สิกลับไปอีก อันนี้คือลงมาเกี่ยวข้าวบ่
ถามผู้รู้นะ บ่าวแป๊บอยู่
ลงมาเกี่ยวข้าว
มา ขึ้นมาพักผ่อนเด้ เขาขายหมูน่ะ
อ๋อ สิขึ้นไปอีกเดือนใดบัดนี้
วันที่ 18 นี่แหละ
อ๋อ
หมูลงอีกวันที่ 18 เขาเจ้าเลี้ยง 4 เดือนขาย
เฮ้อ เอา แทนที่สิซื้อไปนำ โอ้ เขาเอาหมู เขาปล่อยหมูออกนะพี่น้อง เพิ่นก็เลยลงมา เพิ่นสิกลับขึ้นไปอีกพี่น้อง แต่ว่านี่เมียไปเบิ่งช่วงเฮือ
แม่น
เมียไปเบิ่งช่วงเฮืออยู่เขมราฐพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อสุดท้าย ส่วนบ่าวแป๊บก็มาซุมแซวกับหมู่อยู่นี่พี่น้อง
มานำอำมาลามื้อนี้
มานำแม่เสี่ยวอำมาลาเนาะครับ แม่เสี่ยว ยุมเลยเจ้านะ
ตีนไก่ยุมเลยจ้า
ปี๊ด
เฮ้ย ร้านจ้ามเฮ้ยเนี่ย เฮ้ย ไหนอยู่
มันสิแซ่บสินัวก็อยู่ได้นี่แหละ ข้อยว่าบ่ต้องใส่ปลาแดกหลายดอกกับเกลือ
เอ็งมาตัวบ่มีพริก
มีแต่คนอยาก บ่ได้อึดบ่ได้อยากพุ้น
บ่ได้อึด แต่ว่าบ่ได้อยาก
ใส่สูทนี่เข้าไป ข้อยว่าเขากลับไป เขาคือสิไปพิจารณากันอยู่ดอกว่าสิไปเป็นนางเอกได้ พอได้อยู่ดอกนี่
เฮ้ย เมื่อคืนน่ะ ผู้บ่าวทักหา
ทักหาย้อนรถล้มบ่
บ่ไทยบ่เฮ้ย
บ่ ผู้บ่าวไทย ผู้บ่าวไทย ขอบใจหลายๆ เด้อ มีโอกาสสิไปเล่นนำเพิ่นว่า เออ เอาเป็นหมู่กันตั้งแต่ปีแล้ว ของปีแล้วสเต็กก็ไปเฮ้ย
ก็อยากกินหมากองุ่น
ของปีแล้วก็ไป
ผู้นั่นน่ะบ่
หรือมันจะลงหมอ
เด้อ เบิดหลายอยู่เด้อเฮ้ย
เบิดเท่าใดมื้อวานนี่
ถือเงินไปนั่น 4,000 เหลือเงินมา 1,000
ถือเงิน เจ้าว่า 8,000 เจ้าว่าเจ้าถือไป 8,000 เจ้าบอกหมู่
แอป
จะแม่นเก่ง จะแม่นเพิ่นเก่ง อันที่จริงน่ะเขามีสกงสแกนอยู่
แม่นค่ะ แต่ตัวพัดบ่มีแอป พัดบ่มีแอปไทย
ม่วนพี่น้องมื้อวานนี่
ม่วนซ้ำสิม่วน
ม่วนแฮงอหลีแบบ
มานะ ขนาดมาเมื่อคืนวินวินยังมานั่งตัดคลิปอยู่ได้ เออ ตอนนั้นนะออก เนี่ยเขาดราม่า
เมื่อย
ข้อยก็ตัดออกบักหลายมัน ข่อยย่านดราม่า
โอ้ย น้องเอฟซีเพิ่นสิว่า เงินกูให้มาไปแจกติ๊กนักร้องจนเบิด เต็มนั่งตัดออก <laughs> ตอนซื้อโตกันเขาอันไปเหี่ยวเบิดนั่น
แม่เสี่ยวมาลาข่อยม่วนม่วนมื้อวานนี่พี่น้อง เสียดายแต่เพิ่นอยากมาก่อนแล้วก็ค่ำ
บอกสิม่วนสุดฤทธิ์สุดเดช โอ้
<laughs> แล้วก็เสียดายเฮาบ่มีเวลาหลายนะ ถ้าแม่นว่า
นางซีก็เครียดให้เจ้า มื้อน่ะก็กูไป กูสิม่วนให้มันสุดฤทธิ์สุดเดชคือกัน
เอ้า
เออ เครียด เว้ากันนะพ่อเสี่ยว
เครียดให้ข่อยเรื่องหยัง
มื้อขึ้นปากซองนั่น
เครียดให้ข่อยเรื่องหยัง
บ่เชิงมัน และบัดไปว่าเฮาไปหาผู้บ่าวไทย คิดว่าไปหาผู้บ่าวไทย
ตอบ
เออ โอเค กูสิม่วน มึงม่วนนำกูได้ เออ ม่วน
ตอบ
กินมาผัดเนาะๆ แยะๆ ผัดบ่ม่วน หาผากไว้นะมึงว่า
<laughs>
เออ สัญญากันแล้ว บ่มาสิม่วนให้มันเต็มที่ เต็มที่ปล่อยผี
เครียด ที่เพิ่นเครียดให้ข่อยเรื่องหยัง บ่ได้มีอีหยังกันก็สิเครียดให้กัน
มันใหม่แล้วเฮ้ยหมอ เขาออกแล้ว
เครียดหยังอีซี มันเครียดหยัง
เครียดอีหยัง
หยังดอก
เอามาอีก
อยากให้ผัวใส่ใจแน่หน่อยนึง ยามนอนก็อยากให้ผัวกอดว่า
แม่น
ซุ่มตัวบ่ได้อึดเด้อเฮ้ย
ใส่ใจนางแน่หน่อยนึง อะไรช่วยชามันหลาย
มันไหนอยากให้ มันนั่นนะอยากให้ผัวใส่ใจ อุ้ย ขอโทษด้วยพี่น้อง เพิ่นน่ะนะอยากให้ผัวใส่ใจ
มันคิดว่ามันสิบ่อยู่ฮอด 100 ปีแน่นอนเด้ มันเจ้าก็ต้องใส่ใจมันแน่นิดนึง
อยากให้ผัวใส่ใจ
ติดอีกเตาบ่ หรือความมันหนึ่งก่อน
ใส่
โอ้ยยังนะพวกแอลกอฮอล์
มันก็งามเลยหน้าตา
เออ พริตตี้ พริตตี้สาว
ใส่จังได๋มื้อน่ะมานั่ง นั่งพอมานั่งถอนอยู่ระเบิดเลย แล้วก็ละกล้าใส่เลย
อันเมืองมันนั่งลุกขนขาว่ะ แบบถอนขนเป็ดเลยดึงปุดปุดออกเถอะ ฉันบ่เจ็บบ่วะ
เอาเขาบ่เขาห้านเขาวะ
อันนี้คือมุมหลังบ้านอ้ายแก้วพี่น้อง พื้นที่กว้างขวางอยู่เด้อพี่น้อง มุมหลังบ้านของทางสิเป็นสวนผัก เนี่ย เขาเรางามงามพี่น้อง เขาเรางามแฮงอีหลี หม่องที่ดุดกอไผ่ออกพี่น้อง แล้วก็สุม แฮงงามงามผู้ ความสูงนะ ถ้าแม่นว่าลมมานี่ ล้มเบิด ลมมาแฮงๆ พริตตี้สาว พริตตี้สาวโซ มื้อนี้แฮงสิคึกคื้นเนาะแม่เสี่ยวเนาะ มื้อสุดท้ายนะ มื้อนี้แฮงสิคึกคื้น
เนาะ
มื้อสุดท้าย
อ๋อ อีหมอมันคือน้ำลายเด้อเฮ้ย บอกมึงใส่น้ำลาย ไอ้สิสดกระดอกกระเดี่ยบ่
กูก็ถามมึงเลย
เอามึงก็บ่เย็นออก
ใส่หน่อยใส่หลาย
กูบ่ต้องใส่หลาย กูใส่พอดีกับตอนมัน
เขานั่งตุ้ยเขาอาดได้จ้ะ
สิมาอยู่ สิตามมานำหลัง เพิ่นยังรอปั่นข้าวอยู่ รถปั่นข้าวยังบ่มา
แสดงว่าเป็นแฟนของมัน มันสิเอาน้ำให้เขากิน มันใส่น้ำหลายๆ เออ
มันหลายคนเฮ้ย มันหลายคนที่มาตามหลังเป็น 10 คน
ปิดเตานี้ให้นะ เพิ่นจะนึ่ง
สิมาตามหลังเป็น 10
อีผากตายรับตายหลอดมึงโอ้ย มันถิ่มลงนะ โอ้ย
อีหยังน้ำ
จักหม้อเทกูโลด
น้ำฮ้อนกระเด็นใส่ คิดว่าถ่านแตกใส่
ไปสิจักเนาะ ก็นึกว่ามันสิโพ่งสิผู้ใดเฮ้ย นั่งไงดอกเฮ้ย เป็นหยัง
แล้วสิมาแต่มากไหมแม่เฒ่า
ก็โตแล้วจำตัวเองสิมากเนาะ
เต็มหม้อพี่น้อง
แต่ดับไฟรอด
ด่า ด่าม่วนอีหลี พี่น้อง งามบ่พี่น้อง เพิ่นเฮ็ดใหม่เด้พี่น้อง เพิ่นถมใหม่แล้วเพิ่นยับเข้าไปแล้วบัดนี้เพิ่นสิได้หน้าบ้านเพิ่นแบบกว้างแฮงพี่น้องบัดนี้ อ้ายแก้ว หน้าบ้านเพิ่นกว้างๆ นะบัดนี้ จากแต่ก่อนนะเนาะ เฮือนมันสิอยู่ประมาณนี้พี่น้อง งามบ่ งามบ่พี่น้อง ฝั่งนี้เพิ่นก็เทพื้นขึ้น บัดนี้ทางนี้มันสิต่ำบัดนี้ สูตรหมัก บ่าวแป๊บเป็นคนหมักพี่น้อง ใส่กระเทียมตะไคร้ รสดี ยังกล้าเอิ้นเขาอยู่บ่
โอ้ย เอิ้นไปเลยเนาะเฮ้ย คนมีแฮง
เอามือโคตรโลดจะหาหยัง มือมึงก็ยังตายอยู่ตรงนี้น่ะ ไปลากก่อนมือมึงน่ะ มือจับท่านดับคนละ เขาบ่อยากกิน
เฮ้ย บ่หุ่งมีในเลย
หุ่งปาดโลดนี่
อย่าเอาคืออบไก่เด้อ
แป๊บนึง
อย่าเอาคือเฮ็ดไก่ไต่น้ำได๋
ปาดมันพอให้ปาดนะ
กูเป็นคนที่กินเค็ม เพราะยังว่าใส่น้ำปลา น้ำปลา
ปลาแดกไม่ได้เค็มไม่ใช่
เอ้า โอ้ย คันมันเค็มโทษมันเด้อ
บ่ได้ให้คือใส่คืออ่ะ
บ่ แม่เสี่ยวอย่าพาวใส่ รสดีก็ใส่ละ บ่ต้องใส่น้ำปลา บ่ต้องใส่ คือลาวเว้า บ่ต้องใส่ ใส่แต่ปลาแดกกับรสดีน่ะพอ
รสดีนะ
ไปชิมด้วย บ่เห็ด บ่เห็ดนะ
หวานบ่
บ่ฮู้ อันนี้ชิม
มาแทน
อีหยัง
เอามาแต่นาเอง
หวานเลย
หวานบ่
หวานเลย
นี่บ่ได้แซ่บ
หวานเลย
เอาเอาบ่
ตีนไก่ยุ้มโลดเด้พี่น้อง
ย้อนว่าแต่ตีนไก่ ตีนไก่นี่แหละ เอฟซีเขาว่า สิเซากินน้ำยาไก่ ใส่ตีนเขาว่า
ว่านะ แฮงแซ่บพี่น้อง อย่าเซา
เอาโลด
แฮงสิแซ่บกว่าเก่า
จะเกลียดกันแล้ว
<laughs>
โอ้ย มีเห็ดมาเพื่ออันนี้ได้นี่นะ
เฮ็ดเล็บมาเมื่อวานนี่แหละก็มา
เฮ็ดเล็บเพื่อมายุ้มโดยเฉพาะ
เพื่อมายุ้ม
ยกเห็ดมื้อเช้านี่จ้า
<laughs> ได้หลายบ่
เดี๋ยวพอเก็บ
ไม่ใช่มาสู่แกงกินนะ ไม่
ไปหาแถวอันหัวสวนมันหั่นเด้พ่อเจ้า หม่องแถวเฮาเก็บกับเอื้อปีแล้วนี่ สี่เจ็ดกระตาน่ะ แตกแตน
แม่นบ่
โอ้ย ออกแค่ทุกพุ่มไม้แค่นั้นน่ะ ไปบ่เกี่ยวมื้ออื่น
เอ้ย เอ้า
มันบ่ได้เมือ
ยังบ่ให้คำตอบเด้อ
เป็นหยัง มื้ออื่นไปเนาะแม่เสี่ยวซะ อุ้ย ถาว่าอัง
เจ้าบ่ได้เกี่ยวข้าวบ่
ยังบ่ทันละเกี่ยวซุมข่อยฮะ
ตัวคนเขา
มันพายุมันสิมา
ตอกเอามาขาย ตอกเอามาขาย โอ้ ขนข้าวเหรอบ่
เออ
ขนของแม่เสี่ยวตุ้ย พู้น
มันบ่ได้คือการโทรศัพท์นะก็หาบ่เห็นแต่ว่าปอบนี่
ด่ามันเลยเฮ้ย เอามันเจ็บๆ กูหน่อยเลยเฮ้ย
เว้าคือ
ด่าเองเนี่ยมันด่าเอา ด่าเอาเลยเฮ้ย
เว้าคือแค้นจังได๋ก็บ่ฮู้
เออ
บ้า
มันมักแนวใดแท้เนาะเฮ้ย
มักแนวใดเดี๋ยวนี้
เขาก็ด่าก็พอ
มึงหังก็มาจับเดี๋ยวนี้
เต็มกระซ้ำพี่น้อง
ไข่น้ำมาก็พอพูด
ข่อยก็สิไปหาซื้ออยู่ฝั่งไทยอยู่ จักสิเอามาพันธุ์หยังมาเลี้ยง
อุ้ย จะมาซื้อมันเหี่ยว
มันบ่ได้มี เฮาอยากได้พันธุ์งามๆ คือพันธุ์ของเจ้าข่อยอยากได้อีหลี งาม
ก็ยังบ่ได้
เดี๋ยวมาเรียกไปที่
ข่อยเลี้ยงบ่แม่น ข่อยเลี้ยงบ่แม่นข่อยสิเลี้ยงแบบ ข่อยสิเลี้ยงแบบเฮาฮัก
เลี้ยง
ฮักนั่นแหละ
เลี้ยงแบบได้เนาะ เฮาฮักเนาะ
ไปทำรองในกระเป๋าคนนั้นสิตัดเองดอกกูฮู้
มัดน้ำดิ ไขมันก็อยาก
ใส่พริกนำพี่น้อง ชุมข่อยมักนี่มีแต่ใส่ปลาแดกนะพี่น้อง ใส่ปลาแดก
เออ มาแต่สวนเฮ้ย เอามาแต่สวนฉัน
ทุกอย่าง
อันนี้ก็ต้มพี่น้อง กดปอกบอก แล้วก็นึ่งอุ่นข้าวพี่น้อง ใส่ใบมะเขียบพี่น้อง มันจะได้นัวๆ นัวๆ
บ่มีโออิชิ
โอ้ย อย่าคนแฮงเด้อ เสียวแฮงอีหลีหม้อนะ เพราะว่าเจ้ามาอยู่ทางพี้แม่เสี่ยว ข้อยย้านมันล้มลง
เจ้าย้านมันอีหยัง
ข้อยย้านหม้อคว่ำลงใส่ขาเรา
ย้านตอนเปื่อย
เกลือบ่มีบ่เฮ้ย ถ้าได้เอาเกลือมาใส่ไหน
เน้นเกลือแล้วเด้อแม่
เกลือบ่ได้หวานนะ
ตามใจมึง
อ๋อ พี่น้องหากินบ่
เห็นพัดลมเครื่องใหญ่บ่แก้วนะ
กำลังเหลืองกระเหืออยู่พี่น้อง ยังเจ้าอยากละติ คือสิหิวข้าวไวแท้ๆ นั่น
ว่าจะให้มันได้ทำมันแล้วก็บ่แล้ว
อุตส่าห์ว่าบ่มาไวบ่
ยามตีหัวนมน่ะ เหงื่อออกแล้วมันหลุด
เออ บ่อยู่บ่เฮ้ย
บ่อยู่
อันเป็นโฆษณาติ
หอมหอมก็หอมหอม ซิมแล้วบ่นี่
ยังซิม
ใส่มะขามนะพี่น้อง เฮาใส่มะขาม
ใส่ใบมะเขียบ
มะขามกับใบมะเขียบพี่น้อง ส่วนความส้มน่ะพอดีละซ้ำนี่
น้ำปลาเทลงเลย
น้ำปลานะ ใส่ปลาแดกบ่
เติมความนัว อันแรกจังหวะ
เออเดี๋ยวเฮ้ย เอา
แล้วก็เฮ็ดแจ่วตับพี่น้อง แซ่บปานหยัง
นี่นี่ก็ไปย่างมันเลย ย่าง บ่ มันสิไหม้
พื้นเตานี่หม้อต้มนี่เฮ้ย พื้นมันน่ะ
มาค้างในนี่เด้ หม่องข้างปีกเป็ดนี่ก็ได้
บ่ไหม้
อีหยังหมากพริกหั่นบ่ เอามาค้างเลยแหละหมากพริกนะ
ยังจักหน่อย จักหน่อยจังค้าง ข้าวไป มันก็ยังบ่
มาพี่น้อง อันนี้ก็คือผานหมากหุ่ง สิเอาไว้ตำพี่น้อง ตำเฮ็ดแจ่วมัน
ตำหลาย
ตำจักหน่อยเนาะ ถ้าตำหลายมันสิ
มันสิบ่แซ่บ
มันสิบ่แซ่บ ต้องตำส่ำพอญาติกันกิน
ตัวนี้เด้อ ประมาณนี้ หมากหุ่งเด้อของข่อยเด้อ หมายเอาของไผของมันเด้อ จังได๋เราลง ออกหน้าเฮียแลกับเจ๊ดอกไม้
ผู้นั้นบ่เป็นคนจ้าง
ผู้นั้นจ้างหมอลำ
ดาราสาวเป็นคนจ้าง
ผู้นี้รับผิดชอบเรื่องข้าวกับน้ำ
ผู้นี้กับข้าว
เพราะว่าหมอลำตั้งไกลเฮือนเพิ่น
ผู้นี้เด้ซะ ผู้นี้เด้
ข้อยเป็นเจ้าภาพให้
ผู้นั้นเด้ซะ ผู้นั้นเฮ็ดของกินในครัวเนาะ
เออ ให้เพิ่นเป็นแม่ครัว
เออ เป็นแม่ครัว ผู้นั้นเป็นแม่ครัว <laughs> เนาะพี่น้อง ติดตามคลิปหน้ากันพี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องเข้ามารับชมนะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามนะพี่น้อง เออ แม่นแม่นแม่น ไปแล้วพี่น้อง สวัสดีครับผม
คนดูแลหมอลำ
จ้า
โอ้ย แม่น เฮ้ย เป็นตัวประกอบ
แต่กล้อง
เออ เป็นตัวพระเอก
ใครแน่เลย
เป็นตัวประกอบในตัวเรื่อง